สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับอัญญาบอนสีในส่วนของ EP นี้จะเป็น EP ที่ 223 เรามาคัดเลือกนะคะ ไม้ด่าง ไม้ป้าย ไม้แรไม้มีชื่อ ในส่วนของไม้ผ่าชิ้น เอามาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้าที่ได้ติดตามหรือว่านะคะเป็น FC ของทางอัญญาบอนสี แบ่งปันให้ในราคาเบาๆ แล้วก็ได้ทำการคัดเลือกนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศเย็นๆเนาะก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีโอนเหมาเหมาจะสั่งซื้อกี่กระถางก็ได้ มีค่าจัดส่งที่ 50 บาท กรณีเก็บเงินปลายทาง เหมาเหมาจะสั่งซื้อกี่กระถาง ก็จะมีค่าจัดส่งที่ 70 บาท พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ เราจะส่งให้ทั่วประเทศมากน้อยเราก็จะส่งให้ ในกรณีกระถาง 4 นิ้ว กระถาง 5 นิ้ว คุณลูกค้าสามารถสั่งรวมกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกไม้ ไม้ด่าง ไม้ป้าย ไม้แลไม้มีชื่อ ไม้ที่เพาะมาจากเมล็ด หรือว่าไม้ที่ทำการผ่าชิ้น ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อค้าเองกำลังคัดเลือกหน้าไม้ เพื่อที่จะให้ ทางคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกนะคะ นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนตก พึ่งจะหยุดไปอากาศเย็นๆนะคะแดดร่มลมตก ก็มาคัดไม้สวยๆแบ่งให้ เราจะส่งแบบครอบแก้วแพ็คลงกล่องกระดาษจะส่งผ่านปนไทยนะคะ กรณีภาคอีสานก็จะได้รับต้นไม้ 1-2 วัน ภาคเหนือภาคกลางก็จะได้รับต้นไม้ 2-4 วัน กรณีภาคใต้หรือว่าพื้นที่ห่างไกล ก็อาจจะต้องรอต้นไม้อยู่ที่ 3-4 วันนะคะ หากเนิ่นนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้ง รบกวน แจ้งมาที่อัญญาบอนสีได้เลย เราจะทำการติดต่อประสานงานไปที่ปนเพื่อที่จะเร่งแล้วก็ตรวจสอบเรื่องของการจัดส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะ เราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า กระถางนี้มีชื่อว่านางรากสดเทวีนะคะ ปลายให้สวยๆ อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว ในรุ่นเดียวกัน ผ่าจากรุ่นเดียวกัน ให้ไปในราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของบอนกาบมีแข้งโทนสีชมพู กระดูกสีเขียวเข้มๆ สะดือเขียวอมนะคะ แดงเข้มแบบนี้เป็นบอนกาบ อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว เทพดาราจำหน่ายในราคากระถางละ 80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นพรหมพิมานแผลงนะคะ กรณีแผลงแดงแบบนี้เราจะเรียกว่าสิริพร ใบจะหนาเป็นพุ่มๆเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ โทนสีจะเป็นสีแดงสดแบบนี้เลย ใบมันเงา พรหมพิมานแผลงแดง เรียกว่าสิริพร แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 60 บาท มีทั้งหมดอยู่แค่ 4 กระถางนะคะสำหรับสิริพร ในส่วนของกระถางนี้เป็นรัตนสิน ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เหลือไม่มากแล้วเนาะในไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกันนะคะ เป็นบอนพื้นสีเขียวเข้ม มีความป้ายแดง จุดขาวกระจายเต็มใบ เป็นลักษณะฟอร์มเตี้ยนะคะ ใบดกใบหนา ไซส์นี้ฟอร์มนี้สำหรับรัตนสินแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 80 บาทจ้า กระถางนี้ถือว่าเป็นกระถางพิเศษนะคะ มีแค่กระถางเดียวเท่านั้น 1 กระถางจะมีรัศมีเงินป้ายสวยๆแบบนี้อยู่2ต้น นะและที่สำคัญจะมีขุนไกลสายลุ้นๆนะคะผ่ามาจากขุนไกล ขออนุญาตจำหน่ายต้นนี้ในชื่อว่านกสุดแสวง 1 กระถางมี3ต้น นะคะ นกสุดแสวงต้นโตๆ1ต้น รัศมีเงิน2ต้นใน1กระถาง กระถางนี้แม่ค้าขอราคาที่120 บาทจ้า มีให้แค่กระถางเดียวนะคะ ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าชายชนนะคะ ชายชนป้ายสวยๆจะต่างจากรัตนสินตรงพื้นใบเขาจะสีเขียวที่อ่อนกว่านะคะ แต่มีความป้ายสีแดงสดๆแบบนี้ลักษณะการป้ายแดงเช่นกันนะคะ รัตนสินเขาจะสีสดแล้วก็เข้มกว่าเล็กน้อย ชายชนในรุ่นเดียวกันไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในกระถาง4นิ้ว มีจำนวนไม่มากแล้วนะคะ แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าขุนไกลนะคะ ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกัน กรณีขุนไกลป้ายสวยๆ แม่ค้าจำหน่ายให้ในราคากระถางละ80 บาทจ้า มาดูกันที่ บอนพื้นขาวป้ายเขียวนะคะ เป็นไม้ใบดกฟอร์มพุ่มเตี้ย แต่ละกระถาง โตพอที่จะเปลี่ยนไซส์กระถางเป็นกระถาง8นิ้วได้แล้วนะคะ ยังไงคุณลูกค้ารับไปก็เปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้ว เพียงแค่ก่อนเปลี่ยนไซส์กระถางพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้า 3 ถึง 7 วันก่อนนะคะ กรณีการเปลี่ยนไซส์กระถางใหญ่ ก็สามารถถอดต้นไม้ออกจากกระถาง4นิ้ว แล้วก็ลงปลูกกระถาง8นิ้วได้เลย ดินที่ติดไปกับอัญญาบอนสี อย่าลืมว่าไม่ต้องแกะออกนะคะ กระถางนี้มีชื่อว่ารัศมีเงิน ปลายสวยๆ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า ในส่วนของต้นนี้นะคะ จะเป็นนางรากสดที่ไม่ป้าย กรณีนางรากสดที่ไม่ป้าย เขาจะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะ เรียกกันว่ายักษ์วิรุฬหก ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ น่าจะมีไม่เยอะ แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในชื่อยักษ์วิรุฬหกนะคะ ในราคากระถางละ 70 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์นะคะสำหรับรัตนรุ่งโรจน์แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้นะคะ เป็นลูกไม้ของทางอัญญาบอนสี จะม้วนๆเกลียวๆแบบนี้ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดเรียกแทนชื่อว่าห่อเงินห่อทองนะคะ ให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้มีชื่อว่าดาวเหนือนะคะ ลักษณะเฉดสีทรงใบจะออกเป็นโทนสีกลมๆ มีจุดแดงใหญ่ๆนะคะ ปนด้วยจุดขาวกระจายเต็มใบ สีเขาจะสดแล้วก็เข้มมากๆ อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว ดาวเหนือแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กรณีธาตุบางแก้วหน้าชมพูนะคะ หน้าชมพูหน้าหวานหวานอยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าแสนรักนะคะ ต้นโตๆล้นๆกระถาง4แสนรักแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าหวานหวานสีสดๆ อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว ศิลาหุ้มทอง แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดงนะคะ หน้าแดงหน้าสด แม่ค้าผ่ามาจากแม่ที่ด่างค่อนข้างสวยนะคะ กรณีเปิดด่างของเขาก็จะมีด่างเหลืองด่างขาวแทรกมาแบบนี้นะคะ กรณีกระถางละ 50 บาท แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆ แต่เป็นเฉดสีแล้วก็โทนสีแดงๆสีสดๆนะคะ ในส่วนกระถางนี้มีชื่อว่าเพชรราตรีนะคะกำลังเริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด เพชรราตรี แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า ตัวนี้เป็นในส่วนของอาจารย์จูนะคะ จะเป็นบอนกาบมีแข้ง อาจารย์จูไซส์นี้ฟอร์มนี้ในรุ่นเดียวกัน แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ50 บาทจ้ะ ตัวนี้จะเป็นเพชรราตรีนะคะ เวลาเขากัด สีเขาก็จะออกเป็นโทนสีสดๆเข้มๆแบบนี้นะคะ นี่เลย เพชรราตรีเวลากัดสี อันนี้คือสียังมาไม่ครบนะคะ สียังไม่เข้ม เขาจะเข้มแล้วก็สดได้มากกว่านี้ ต้นนี้เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ เลี้ยงนอกตู้ในส่วนของเพชรราตรีจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนป้ายสวยๆเช่นกัน มีชื่อว่าไกลทองประเสริฐนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในรุ่นเดียวกัน ไกลทองประเสริฐแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 70 บาทจ้า กระถางนี้เป็นนารีบูรพานะคะ ลักษณะการป้ายเขาจะสวยๆแบบนี้ นารีบูรพาแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า ตัวนี้จะเป็นในส่วนของเทวกรรมรังรักนะคะ กรณีเทวกรรมรังรัก นี่เลยด่างสวยๆนะคะ ไซส์เดียวกันรุ่นเดียวกัน แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 80 บาทจ้า ลูกค้าสนใจนะคะ ไม้กระถางไหน ยังไงก็จด ชื่อแล้วก็แจ้งราคาทักทายมาที่คุณพ่อค้าที่เบอร์ 087 611 5169 จะเป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็จะเป็นทั้งไลน์สามารถทักทายสอบถามพูดคุย และที่สำคัญสามารถขอรูปถ่ายนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ กรณีมีไลน์ทักไลน์กรณีมีเฟซทักแชทนะคะ ในส่วนของ แฟนเพจจะเป็นอัญญาบอนสีอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ กรณีทักมาแล้วยังไม่ได้ทำการตอบกลับ รบกวนคุณลูกค้ารอสักระยะนะคะ อาจจะติด ภารกิจหลายๆอย่าง เดี๋ยวยังไงเราจะรีบติดต่อกลับแล้วก็นะคะดำเนินการ ในการตอบคำถามหรือว่าชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง เทวกรรมรังรักนะคะ แม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ 80 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเวทมรกตนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ เป็นไม้ด่างที่สวยมากๆนะคะ ชื่อดีด้วยเวทมรกต แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ100 บาทจ้า กระถางนี้เป็นมหาเศรษฐีนะคะ อาจจะมีติดด่างเล็กน้อยปะปายนะคะ รวมไปจนถึงสายลุ้นๆมหาเศรษฐีไซส์นี้ฟอร์มนี้รุ่นเดียวกันผ่ามาจากแม่ด่างสวยๆ แม่ค้าจำหน่ายให้ในราคาสายลุ้นๆนะคะ ในราคากระถางละ50 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของหนุมานประสานกายนะคะ ไซส์กระถาง 4 นิ้ว รอบนี้แม่ค้า เหลือแบ่งจำหน่ายให้ที่ 5 กระถาง เนื่องจากว่ามีหลังไมค์ออกไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะไอ้นี้ฟอร์มนี้ให้ดูลักษณะ รุ่นเดียวกันนะคะ เป็นพอร์ตเดียวกันชุดเดียวกันสำหรับหนุมานประสานกาย แม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 250 บาท มีให้ไม่กี่กระถางนะคะ เหลือจำนวนน้อยแล้วในรุ่นเดียวกัน กระถางนี้เป็นบอนโบราณนะคะ มีจำนวนน้อยตามท้องตลาดของบอนสี ลักษณะการกัดสีของเขาจะสวยมากๆ มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์นะคะ ให้ดูไซส์แล้วก็ขนาด แต่ละต้นก็เริ่มที่จะกัดสีกัดลายมาแล้ว พันท้ายนรสิงห์แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ 80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นหนึ่งในบอนสีลายปลาคาร์ฟนะคะ ลักษณะใบกลม ลายปลาคาร์ฟเริ่มออกมาแล้วนะคะ โทนสี รากเดินดีทะลุก้นกระถางมีชื่อว่าม่านเมคา เวลากัดสีกัดลายนะคะ เขาก็จะเทียบเคียงคู่กันได้กับเจ้าปอแก้ว ม่านเมคาแม่ค้าจำหน่ายในราคากระถางละ 70 บาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ มีชื่อว่าเทพคีรี ผ่าจากแม่ด่าง อาจจะมีด่างน้อยนะคะ หรือว่าลุ้นด่าง หรือว่ามีติดด่างปะปลายไปให้บ้างนะคะ นี่เลย กรณีเทพคีรีติดด่างนะคะ แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ 80 บาท ในส่วนของสายลุ้นๆที่ไม่มีติดด่าง หรือว่ายังไม่เปิดด่างออกมาแล้ว เทพคีรีแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ สีของเขาเริ่มกัดสีเป็นสีชมพูมาแล้ว เป็นไม้ฟอร์มเตี้ยใบดกใบหนานะคะ ถือว่าเป็นไม้ฟอร์มสวยกันเลย นารีสยาม ไซส์นี้ฟอร์มนี้ในรุ่นเดียวกัน แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 70 บาทจ้า กระถางนี้นะคะ เป็นบอนกาบมีแข้งโทนสีชมพู ชมพูสีสดสดเข้มๆ ให้ดูกาบของเขานะคะ ลักษณะกาบของเขาก็จะสวยมากๆ ไซส์นี้ฟอร์มนี้มีชื่อว่าบานชื่นนะคะ บอนกาบมีแข้ง บานชื่น แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนนะคะบอนทรงสวยมากๆมีชื่อว่าเศรษฐีริมนาค กระถาง4 นิ้วรากเดินดีทะลุก้นกระถางเวลากัดสีกัดลายเต็มที่นะคะพื้นใบเขาจะออกเป็นสีชมพูตัดกับสีเขียวถือว่าสวยมีเอกลักษณ์โดดเด่นชื่อดีเป็นมงคลนะคะเป็นไม้ฟอร์มสวย เศรษฐีริมนาคไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้า จำหน่ายที่ราคากระถางละ100 บาทจ้า กระถางนี้เป็นไม้กาบมีแข้งเช่นกันนะคะเป็นบอนโทนเขียวกระดูกขาวมีชื่อว่าเจ้ากรุงอังวะนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาดจะเป็นในส่วนของกระถาง4 นิ้ว เจ้ากรุงอังวะแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนด่างสวยๆนะคะมีชื่อว่าเพชรสุวรรณโชติ ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในส่วนของกระถาง4 นิ้วเพชรสุวรรณโชติแม่ค้าให้ที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้แม่ค้ามาคัดไม้สวยๆเอามาแบ่งปันในส่วนของ FC ของทางอัญญาบอนสีนะคะเนื่องจากว่าหลายๆ EP ไม้ด่างไม้ป้ายส่วนใหญ่จะนะคะจำหน่ายในโซนของหน้าร้านไปกันหมดก่อนเนาะ คลิปนี้เราเลยคัดเลือกนะคะเอามาลงให้ทาง FC ของท่องอัญญาบอนสีได้ทำการคัดเลือกก่อนเลย เพชรสุวรรณโชติในราคากระถางละ80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นพรมณีนะคะลักษณะบอนลายปลาคาร์ฟ ชื่อก็ดีเป็นมงคลนะคะลักษณะการกัดสีกัดลายจะเป็นหนึ่งในลายปลาคาร์ฟสวยๆพรมณีแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ากรณีทรัพย์พูนผลลุ้นนะคะสายลุ้น แม่ค้ายังมีจำหน่ายให้ในราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นหนุมานประสานกายสายลุ้นๆนะคะรุ่นนี้พอร์ตนี้เราได้ ต้นที่ ป้ายสวยเยอะมากๆนะคะ ก็อาจจะ ฝากหลายๆท่านไปช่วยลุ้นๆไปต้นไหนที่ไปเปิดด่างนะคะไปป้ายที่บ้านคุณลูกค้าก็ดีใจด้วยเนาะหนุมานประสานกายสายลุ้นๆแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทกรณี3กระถาง100ก็สามารถรวมกันได้นะคะในหลากหลายสายพันธุ์ หนุมานประสานกายสายลุ้นๆจ้า กระถางนี้เป็นอาจารย์เมืองนะคะ อาจารย์เมืองสายลุ้นเนาะให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดก็จะมีนี่เลย พอดีบางทีเนี่ยค่ะ ใบเบี้ยเขาก็มีติดด่างเนาะบางทีเขาก็อาจจะหลุดไป อาจจะมีหลอดใหม่ มีความเปิดด่างขึ้นมาทีหลัง ปกติแล้วอาจารย์เมืองกับหลวงตาเมืองเนี่ยเขาจะค่อนข้างไปด่างไปป้ายตอนที่เขาเริ่มมีอายุนะคะ อาจารย์เมืองแม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆเลย ให้ที่ราคากระถางละ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นไม้โทนเหลืองนะคะ สีสดสดใบมันมันเงาเงา มีชื่อว่าเหลืองกันตนา โทนเขาจะเป็นโทนสีเหลืองจุดขาวนะคะ กระดูกแล้วก็สะดือจะเป็นสีชมพูอมม่วง ก็ถือว่าสวยแล้วก็โดดเด่นเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ ทรงสวยใบดก นี่เลยนะคะ ใบดกใบหนา เหลืองกันตนาแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ 70 บาทจ้า รุ่นนี้เป็นมณีล้อมนะคะมณีล้อมเพชรสายลุ้น เนื่องจากว่ามีหลายต้นที่แม่ค้าเก็บ มาเปิด ด่างนะคะ ทีหลังก็จะสวยมากๆ เพราะว่าแม่ค้าผ่าจากแม่ค่อนข้างที่จะสวยมณีล้อมเพชรขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆนะคะ ในราคากระถางละ 40 บาทจ้า กระถางนี้เป็นรัตนมณีนะคะ โทนสี การกัดสีของเขาจะสีสดแล้วก็เข้มมากๆในหลายๆ EP นะคะ ส่วนใหญ่แล้วแม่ค้าก็จะพาเดินดูต้นแม่หรือว่าบอนสีนอกตู้ก็จะมี นะคะแนะนำหรือว่านำเสนอไปแล้วเนาะรัตนมณีไซส์นี้ฟอร์มนี้ อยู่ในส่วนของกระถาง 4 นิ้ว เป็นไม้ผ่าทั้งหมดนะคะ รัตนมณีแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าเศรษฐีสุพรรณเวลากัดสีกัดลายเต็มที่นะคะ เขาก็จะออกเป็นโทนสีชมพู กระดูกแล้วก็สะดือเริ่มออกเป็นสีชมพูมาแล้วนะคะ เศรษฐีสุพรรณแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้ผ่ามาจากอสงไขยนะคะ กรณีที่ยังไม่ด่างไม่ป้ายจะเรียกว่าเจ้าพระยานาหมื่น อสงไขยสายลุ้นๆหรือว่าเจ้าพระยานาหมื่นไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้ผ่ามาจากดารานพรัตน์ป้ายสวยๆนะคะ กรณีที่ยังไม่เปิดป้ายหรือว่ายังไม่ด่างเลย เราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทิพวารี เป็นบอนฟอร์มสวยนะคะ ใบหนาก้านใบแข็งแรง ขออนุญาตจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆหรือว่า ทิพวารี ในราคากระถางละ 50 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของวิจิตรจินดานะคะ วิจิตรจินดาที่ยังไม่ป้ายหรือว่าสายลุ้นนะคะไซส์นี้ฟอร์มนี้ วิจิตรจินดาสายลุ้นๆแม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ40 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นวิจิตรจินดาที่ป้ายแล้วนะคะ ลักษณะการป้ายสวยๆ อยู่ในส่วนของกระถาง4 นิ้ว วิจิตรจินดา ป้ายสวยๆแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นชมพูทวีปสายลุ้นๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้จะอยู่ในส่วนของกระถาง4 นิ้ว ชมพูทวีปสายลุ้นมีเหลือไม่มากแล้วนะคะเนื่องจากว่าระยะเวลาผ่านไปหลอดใหม่เขาก็ติดหลอดใหม่เขาก็ติดนะคะมีความป้ายมาแล้วเนาะ แม่ค้าคัดชมพูทวีปสายลุ้นๆมาแบ่งให้มีไม่เยอะนะคะในราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า กรณีองค์หญิงทอฝันสายลุ้นๆนะคะ แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100องค์หญิงทอฝันสายลุ้นๆจ้ะ กระถางนี้มีชื่อว่าเทพเทวฤทธิ์นะคะกรณีที่ยังไม่เปิดป้าย เขาก็จะมีลักษณะโทนออกจะเป็นสีชมพูนะคะ กระดูกจะเป็นสีแดงเข้มๆใบมันเงา เทพเทวฤทธิ์สายลุ้นๆนะคะแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้นะคะ มีชื่อว่าฉัตรทินกรใบกลมๆสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ฉัตรทินกรแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า ต้นนี้จะเป็นในส่วนขององค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ มีความติดด่างแล้วกรณีองค์หญิงอนัญญาพนาวันองค์หญิงชื่อยาวๆนะคะ กรณีด่างสวยๆแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้า หงส์ดารุณชุดนี้นะคะมีมาแบ่งไม่กี่กระถางมีไม่เยอะเนื่องจากว่าหงส์ดารุณเวลากัดสีกัดลายมานี่สีเขาจะสวยโดดเด่นมากๆนะคะเวลาลงคลิปทีก็จะมีคุณลูกค้ารับไปไม่ต่ำกว่าครั้งละ5กระถางต่อ1คุณลูกค้ากันเลยทีเดียว ไซส์นี้ฟอร์มนี้หงส์ดารุณแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ80 บาทจ้ะ กรณีองค์หญิงอนัญญาพนาวันองค์หญิงชื่อยาวๆนะคะที่เป็นสายลุ้นยังไม่เปิดด่างเปิดป้ายแม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ40 บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่านำโชคนะคะ นำโชคที่ยังไม่เปิดด่างเปิดป้ายเนาะกรณีนำโชคเขาจะเป็นบอนใบกลมนะคะก็จะมีความด่างออกชมพูอมแดงๆนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าจำหน่ายในราคาสายลุ้นๆกระถางละ35 บาท3กระถาง100 บาทจ้า ต้นนี้มีชื่อว่าหริพุนชัยนะคะเป็นบอนเก่าโบราณค่อนข้างที่จะมีจำนวนน้อยนะคะลักษณะ การกัดสีหรือว่าการเติบโตของเขาเขาจะเป็นบอน เป็นพุ่มนะคะให้หน่อให้กอเร็วก็ถือว่าสวยมากๆมีหลายๆคลิปที่แม่ค้าพาชมต้นนะคะแม่พันธุ์หรือว่าบอนสีนอกตู้หริพุนชัย แม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ70 บาทจ้า ในส่วนของกระถางนี้มีชื่อว่าสีบุรีรัมย์นะคะให้ดูไซส์แล้วก็ดูขนาดจะเป็นในส่วนของกระถาง4 นิ้วสีบุรีรัมย์แม่ค้าจำหน่ายให้ที่ราคากระถางละ60 บาท สำหรับต้นนี้มีชื่อว่าสุรเสนนะคะต้นโตโตล้นล้นกระถางสี่ยื้อจนสุดแขนแม่ค้าเลยนะคะเหลือไม่น่าจะถึง5กระถางแบ่งปันเพื่อไปให้นะคะคุณลูกค้าหลายท่าน ตั้งแม่หรือว่านะคะเปลี่ยนเป็นกระถางไซส์ใหญ่ รับรองได้เขาจะให้หน่อให้กอ มาค่อนข้างที่จะเร็วมากๆสุรเสนไซส์นี้ฟอร์มนี้แม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้ะจำหน่ายตามไซส์ขนาดของต้นบอนสีนะคะ ถางนี้มีชื่อว่าเปาบุญจิ้นนะคะให้ดูไซส์แล้วก็ขนาดนี่เลย เปาบุญจิ้นแม่ค้าจำหน่ายที่ราคากระถางละ50 บาท กรณีคุณลูกค้าสนใจบอนสีชนิดไหนยังไงก็สามารถทักทายสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะหรือว่าขอรูปถ่ายขอ confirm กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทางช่องทางแชทหรือว่าทางช่องทางไลน์ที่เบอร์ 087-611-5169 นะคะ เปาบุญจิ้นกระถางละ60 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันที่กระถางนี้นะคะเนื่องจากว่าฟ้ามืดแล้วเนาะบางทีก็อาจจะเห็นหน้าไม้หรือว่าเฉดสีได้นะคะ ไม่ดีพอในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็ต้องขออนุญาตปิดท้ายคลิปกันนำเสนอด้วยกระถางนี้เป็นเจ้าปอแก้วหน้าชมพูสวยๆใบกลมๆนะคะมีลักษณะเป็นลายปลาคาร์ฟสวยๆไซส์นี้ฟอร์มนี้ในรุ่นเดียวกันกรณีเจ้าปอแก้วแม่ค้าขออนุญาตจำหน่ายในราคากระถางละ80 บาทจ้า ในส่วนของ EP นี้นะคะก็ต้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสวนอัญญาบอนสีสวนเล็กๆที่ทำกันเองระหว่างคนในครอบครัวเอาไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการแบ่งปันไม้สวยๆทำไม้สวยๆออกมาแบ่งปันให้ในราคาเบาๆ ไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า